อ่าสำหรับเอาใจชาว Mac ค่ะ จริงๆก็คืออาจารย์เนี่ยใช้ใช้ Mac เนาะแล้วก็ <laughs> แต่ว่าใช้ได้ทั้ง PowerPoint แล้วก็ Keynote อ่าชาว Mac ก็จะ อ่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรดี มีคนอ่าสอนหรือว่าแบบบอกเทคนิคเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะว่าเป็นประชากรกลุ่มน้อย วันนี้เราก็จะเริ่ม มาเล่าให้ฟังค่ะ คราวนี้ ก็เราจะมาเล่าเรื่องการใช้ QuickTime Player ในการอัดทุกอย่างที่อยู่บนสกรีนในการสอนและยังอัดหน้าเราได้ด้วยค่ะ ก็คืออย่างแรกนะคะ เราก็เปิด QuickTime ก่อนค่ะอ่าอันนี้อาจารย์อัดมาก่อนแล้วนะคะ ก็ อาจารย์ก็เลยกดเป็นวิดีโอให้ดูอ่าก็เราก็คลิก อ่าแป๊บนึงนะคะ อันนี้มันเมื่อกี้มันบังอ่า เราก็ คลิกเลือกโปรแกรม QuickTime ค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะอ่าคลิกเลือกโปรแกรม QuickTime จากนั้น เราก็เข้าไปที่ไฟล์แล้วก็กด Movie Recording ค่ะ สังเกตดีๆนะคะว่าขออนุญาตย้อนกลับไป มันเป็น Movie Recording ไม่ใช่ Screen Recording นะคะ ถ้าเป็น Screen Recording เนี่ยมันจะอัดหน้าจอเฉยๆ Movie Recording คืออัดหน้าเราค่ะ เสร็จปุ๊บพอคลิก มันก็จะขึ้นหน้าเรามา อันนี้เราติ้งต่างก็เป็นหน้าเราแล้วกันนะคะก็ <laughs> เราไม่อยากโชว์หน้า <laughs> เหมือนเดิม จากนั้นพอขึ้นเป็นหน้าเราปุ๊บใช่ป่ะคะ เราก็กด float on top นี่สำคัญมากๆค่ะ float on top เนี่ยมันจะทำให้ตัวหน้าเราที่แบบพูดเป็นคุณครูสอนเนี่ยอยู่ด้านบนเนาะ ไม่ว่าเราจะอัดอะไรก็ตามต่อจากนี้อ่าเสร็จปุ๊บหน้าเราก็จะอยู่ด้านบนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง พอเราได้หน้าเราอยู่ด้านบนปุ๊บ ต่อมาเราจะทำการอัดหน้าจอสไลด์ค่ะอ่าตอนนี้เรา หด หดตัวหน้าเราให้อยู่แค่นี้ก่อน อันนี้คือเป็นหน้าเรานะคะอ่า คราวนี้เสร็จปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งอ่าขึ้นมาที่ Help อีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้เนาะ อ่าเราก็โทษทีขึ้นมาที่ไฟล์ แล้วก็กด อันนี้ไม่ใช่ movie recording แล้วค่ะ แต่เป็น new screen recording นะคะ screen recording แปลว่าอัดทุกอย่างที่อยู่บนหน้าจอค่ะ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่อาจารย์ใช้บ่อยมากเนาะ การสอนวิดีโอครั้งนี้ก็ใช้ฟังก์ชันนั้นเนาะ โดยที่พอมันขึ้นเป็นปุ่มมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันจะมีลูกศร drop down ให้มาเลือกเนาะ แล้วก็มีตัวปุ่มอัดอัดให้อยู่นะคะ ปุ่มสีแดงๆเป็นปุ่มกดอัด อย่างแรกก็คือเราจะต้องมาเลือกว่าเราจะ record เสียงจากอะไรก่อนนะคะ ก็คลิกปุ๊บนะคะมันก็จะมีใช้ไมโครโฟนของ Mac หรือเปล่า หรือใช้ไมโครโฟนของ Zoom หรือไมโครโฟนที่เราซื้อมาเองนะคะ ด้านล่างนะคะ ถ้าเราอยากจะโชว์เมาส์ให้คนเห็นว่าคลิกยังไงเราก็กดด้านล่างไปด้วยนะคะ จากนั้นเราก็กดเลือกค่ะ สมมติว่าอันนี้เราเลือกอ่ะเป็นแบบโชว์เมาส์ด้วยนะ เวลาที่ฉันสอนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็กดคลิกปุ๊บอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าจะไม่ให้มีเสียงก็กด none นะคะ ก็คือไม่ต้องให้ record เสียง จากนั้นพอเสร็จปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งค่ะ คราวนี้สังเกตไหมคะว่ามันจะมีบอกว่า click to record the full screen เนี่ยค่ะก็คือถ้าเราจะอัดทั้งหน้าจอของเราเลยก็คือทั้งสกรีนเนี่ยเราก็แค่กดคลิกหนึ่งคลิก แต่ถ้าเราจะอัดแค่บางส่วน สมมติว่าอาจารย์จะอัดแค่บริเวณเนี่ยสี่เหลี่ยมตรงนี้เราก็ ให้เลื่อน ตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมา มันก็จะมีสี่เหลี่ยมให้เราเลื่อนเลือกขนาดค่ะ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆกด start record เดี๋ยวจะมีตัวอย่างมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้ จากนั้นพอเรากดคลิก to record ปุ๊บ รอแป๊บนึงนะคะ อ่า อันนี้คือคลิกแล้วมัน record ทั้งสกรีนนะคะ สังเกตดูด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านบนตรงนี้เลยเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ให้หยุดหรือเปล่า อันนี้แปลว่าเกิดการอัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะ แล้วก็ จากนั้น อ่า อันนี้ก็คือพอถ้าเกิดเราจะหยุดเราก็ไปกดหยุดเมื่อกี้ใช่ป่ะคะ แล้วตัววิดีโอมันจะ pop up ขึ้นมาใหญ่ๆอย่างนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเห็นทั้งหน้าเราด้วยอยู่ตรงนี้ อันนี้มันแอบซ้อนกันนะงงนิดนึงเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตปิดอย่างนี้จะได้ไม่เห็น อ่ะ นี่นะคะปึ๊บอย่างนี้ อ่ะ ไม่รู้มันจะงงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย นะคะ รอแป๊บนึงนะคะ อ่า อ่าไม่ใช่ อันนี้เริ่มมาใหม่แล้วโทษที นะคะ ก็คือพอกดหยุด เมื่อกี้เราถึงช่องกดหยุดใช่ไหมคะ พอกดหยุดเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็ไปคลิก save เนี่ยค่ะ แล้วพอ save ปุ๊บมันก็จะบอกว่าให้ save ไปที่ไหนอะไรเงี้ย เราก็กดพิมพ์เลือกไฟล์เนาะ คราวนี้พอเราเลือกเสร็จ อ่า พอเรา save ไฟล์เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีประเด็นอีกนิดหน่อยก็คือว่าบางทีอ่ะเราอ่าอยากจะตัดตอนต้นตอนท้ายที่บางทีเราอาจจะเผลอพูดนั่นพูดนี่อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็มีตัวอย่างมาให้ดูว่าเราจะตัดต้นตัดท้ายหรือ trim ได้ยังไงบ้างค่ะ ก็คือเข้าไปฟังก์ชัน QuickTime เหมือนเดิมนะคะ เสร็จนั้นจากนั้นก็คือ อันนี้อาจารย์ชอบฟังก์ชัน Help มากเพราะรู้สึกว่ามันพิมพ์แล้วหาง่ายดี <laughs> เรากดคำว่า trim เนาะ พอกดคำว่า trim เสร็จปุ๊บ มันจะมีนะคะด้านล่างเห็นไหมคะ เป็นแถบสีเหลืองๆนะคะ อุ้ยโทษทีขอโทษทีแป๊บนึงนะคะ อันนี้ ต้องขออนุญาตมันแอบบัง อ่า trim นะคะ รอแป๊บนึงอ่ะ กดคลิกตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีแถบเหลืองๆ เห็นไหมคะ จากนั้นถ้าเกิดว่าเรากดยืดขยายตรงแถบเหลืองๆเนี่ยค่ะ นะคะ ตืดปืดเนี่ยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะดูได้ว่าเราอ่ะจะอัดตั้งแต่ต้นจนจบถึงตรงไหนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ สมมติว่าตรงว่างๆเนี่ยอาจารย์จะไม่เอาละ อาจารย์ก็หยุดแค่นี้อย่างเงี้ยค่ะ ตึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ฉันจะไม่เอาแล้วนะ แล้วก็กด trim เนี่ยค่ะ พอ trim เสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยไปกด save มันก็จะได้เป็นวิดีโอ QuickTime ใหม่ที่เป็นวิดีโอที่เราตัดต้นตัดท้ายไปค่ะ ก็ตามนี้ค่ะ หวังว่าจะใช้ QuickTime อัดหน้าจอได้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ ถ้ามีใครมีอะไรก็ถามมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ